ต้องมีธรรมภายในใจเป็นของสำคัญ การภาวนานี่แหละเป็นของสำคัญที่จะได้มองทะลุ ผู้ใดได้ภาวนาได้เห็นอรรถเห็นธรรมเข้าเป็นลำดับ แล้วจะเป็นผู้หายสงสัยในบุญและบาปนรกสวรรค์พรหมโลกถึงนิพพานไปเป็นลำดับลำดาไม่ต้องทูลถามพระพุทธเจ้าแหละ เพราะพระองค์สอนไว้แล้วว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี จนกระทั่งถึงนิพพานมีนี่ทรง สอนไว้ด้วยความรู้แจ้งแทงทะลุท่านเรียกว่าโลกวิทู รู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงแล้วนำธรรมเหล่านี้มาสอนโลกตามความมีความเป็นไม่ทรงลบล้างแต่สิ่งใดไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ละเอียดละออหนักขนาดไหนใหญ่หรือเล็กขนาดไหนทรงยอมรับ ความมีเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้นโดยลำดับเพราะฉะนั้นท่านทรงยอมรับด้วยทรงรู้ทรงเห็นแล้วด้วยว่าบาปมีบุญมีก็พากันฟังเสียงอรรถเสียงธรรมท่านผู้เป็นจอมปราชญ์คือพระพุทธเจ้าของเรา ว่านรกมีสวรรค์มี ให้พากันฟังให้พากันปฏิบัติตาม จนกระทั่งถึงนิพพาน นี่ล้วนแล้วตั้งแต่จอมปราชญ์ที่คือพระพุทธเจ้า เป็น จอมปราชญ์องค์สำคัญในปัจจุบันที่เป็นพุทธศาสนาอยู่ทุกวันนี้ สอนไว้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ผ่านมาแล้วสอนบาปบุญนรกสวรรค์แบบเดียวกันเลย ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่ได้มาตรัสรู้แล้วสอนแหวกแนวกัน เช่นบาปมีมาดั้งเดิมบุญมีมาดั้งเดิมนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีมาดั้งเดิมตั้งแต่กาลไหนๆแต่พระพุทธเจ้าองค์นี้มาอุตริสอนบอกว่าไม่มีไม่มีอย่างนี้ไม่เคยมีในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านสอนแบบเดียวกันหมดเพราะท่านรู้ท่านเห็นแบบเดียวกัน เมื่อรู้เห็นแบบเดียวกันจะลบล้างได้อย่างไรก็ต้องนำสิ่งที่รู้ที่เห็นที่เป็นทั้งดีทั้งชั่วทั้งสูงทั้งต่ำนั้นมาสั่งสอนสัตว์โลก ส่วนใดที่ไม่ดีก็ให้โลก ทั้งหลายละต้นเหตุแห่งหนทางที่จะไปทางไม่ดีเช่นลงนรกเป็นต้นก็อย่าพากันสร้างบาปสร้างกรรมให้มากนักแล้วจะลงนรกหลุมที่ เร็วที่สุดร้อนที่สุดนั่นแหละ ผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งไป สุคติ โลกสวรรค์สูงไปเป็นลำดับตั้งแต่มนุษย์เราถึง เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมจากนั้นก้าวเข้าสู่นิพพานได้ด้วยการสร้างความดีของตน จึงขอให้พากันประพฤติปฏิบัติศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่แน่